สวัสดีค่ะ พบกับอีกแล้วนะคะ กับช่องอีหล่าหมอนกิ่ว วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาทำกุ้งดองน้ำปลานะคะ ขั้นตอนแรกเราจะพาทุกคนมาแกะกุ้งก่อนนะคะ ขั้นตอนการเลือกกุ้งให้ทุกคนเลือกกุ้งไซส์ประมาณ 30 ตัวโลนะคะ มันจะพอดีกับการทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ กุ้งขาวนะคะ แล้วก็เด็ดหัวออกเลยค่ะ แกะเปลือกนะคะ แกะเปลือกได้แบบนี้ให้ทุกคนผ่าหลังนะคะ ผ่าประมาณนี้ ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เด็ดหัวออกเลย ดูกุ้งว่ามันสดไม่สดนี่ เปลือกแข็งๆแน่นๆแบบนี้ แล้วก็ตัวใสๆ อันเนี้ยโอเค ทำแล้วไม่คาวอร่อย ก็ผ่าหลังเลย ผ่าหลังเอาขี้ออก นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้ว หลังจากที่เราผ่าหลังนะคะ แล้วก็เอาขี้ออกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าบางอันมันก็ยังไม่ออกหมดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำจนสะอาดจนขาวเลยอะค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปล้างน้ำก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเอามาขยำเกลือนะคะ กุ้งที่ล้างแล้ว ใส่เป็นเกลือแกงบ้านเราเนี้ยค่ะ เกลือแกงประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณหยิบมือเนาะ แล้วก็ขยำไปเลยค่ะ ขยำกุ้งให้น้ำคาวน้ำเมือกมันออกนะคะ ทุกคนทำตามได้เลยนะคะ มันอร่อยมาก บอกเลยสูตรนี้ กุ้งไม่คาวด้วย แล้วก็เด้งดึงเด้งดึง ขยำไปจนเกลือละลายนะคะ โอเค เราขยำเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปล้างน้ำนะคะ เราจะใช้โซดาเทใส่เลยนะคะทุกคน เอ้ย <laughs> เทโซดาลงไปเลย โซดาเย็นจัด ถ้ามันเยอะไปเราก็ไม่ต้องใส่หมดขวดก็ได้นะคะ โปะน้ำแข็งลงไปเลยค่ะ นี่แหละ สูตรกรอบเด้ง โปะลงไปเลย แล้วเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟิตประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วมันก็จะสุดยอดความกรอบค่ะทุกคน ค่ะขณะที่รอกุ้งนะคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำดองรอเลยนะคะมาเลยค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำดองง่ายๆนะคะทุกคน ใส่น้ำร้อนค่ะอันนี้เป็นน้ำร้อนเนาะต้มสุกใหม่ๆนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผสมลงไป ประมาณช้อนครึ่งค่ะ คนให้มันละลายนะคะ จากที่น้ำตาลละลายแล้วให้ทุกคนใส่ผงนัวนะคะนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะส่วนตัวถ้าไม่ใส่ก็ <laughs> ไม่อร่อย ตามด้วยน้ำปลานะคะวันนี้ใช้เป็นน้ำปลาทิพรสนะคะทุกคน 1 2 3 3ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้สูตรน้ำดองอย่างง่ายเลยนะคะ น้ำดองกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะทุกคน หวานนิดๆอมเค็มหน่อยๆนะคะ กลมกล่อมนะคะเวลาไปแช่กุ้ง เนี่ยนะ ละลายแล้ว เดี๋ยวเราขอชิมรสดูนะคะ อร่อยแล้วค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวรอกุ้งนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาตำน้ำจิ้มรอเลยนะคะ น้ำจิ้มกุ้งดองเราก็จะมี ก็ใช้เป็นสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน พริกขี้หนูสวนรากผักชีแล้วก็กระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนผสมกันค่ะ เทลงไปเลย เติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ พอทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ลงไป ด้วยผงนัวค่ะแล้วก็น้ำปลา คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วค่อยบีบมะนาวตามหลังนะคะ บีบมะนาวลงไป มะนาวประมาณลูกครึ่ง ขอชิมรสชาติดูก่อน ว้าว อร่อยอ่ะ กุ้งได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งลงไปแช่ในน้ำปลาเลยนะคะที่เตรียมไว้นะคะ นี่กุ้งลงไปแช่เลยค่ะ กุ้งที่เราแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาออกจากน้ำโซดาแล้วก็เอาลงไปแช่เลย เราจะแช่ไว้ทั้งหมด 20 นาทีพอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เรียบร้อย กุ้งแช่กุ้งดองน้ำปลาของเรา เดี๋ยวเราลองมาชมมาชิมกันนะคะ อุ้ย ครบรสทุกคน อร่อยมาก สุดยอด อร่อยอ่ะหยุดไม่ได้แล้ว ฉ่ำอ่ะ จิ้มลงไปอีก จุ่มน้ำดอง จุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะอีหล่าหมอนกิ่วก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย